สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมต้นกล้าอายุ 6 วันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นกล้าอายุประมาณ 6 วันนะครับ รากเขาก็ยังไม่ยาวนะครับ รากครับ รากเพิ่งออกมานิดเดียวนะครับ ประมาณ 7-8 วันนะครับ รากเขาถึงจะยาวครับ ใบก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใกล้จะใบที่3ใกล้จะ แตกมาแล้วนะครับ น้ำก็จะลดลงนิดนึงนะครับ ถ้าน้ำลดก็เติมน้ำนะครับ ให้อยู่ประมาณ 3/4ก่อนครับ ประมาณนี้ อย่าให้ลดลงกว่านี้นะครับ เติมน้ำเปล่านะครับ น้ำประปาเติมลงไปได้นะครับ ก็จะเติมนิดนึงนะครับ เท่านี้พอนะครับ อยู่ประมาณ 3/4 ไว้ก่อนนะครับ ที่สำคัญคืออย่าให้ หน้าฟองน้ำแห้งครับ ถ้าหน้าฟองน้ำแห้งต้นกล้าจะเหี่ยวตายครับ ถ้าวันไหนแดดแรง ยิ่งสำคัญครับ เราต้องดูบ่อยๆครับ เพราะน้ำ จะลดเร็วมากครับ น้ำในถาดจะลดเร็ว และหน้าฟองน้ำก็จะแห้งครับ เพราะต้นกล้าเขายังเล็กครับ เขายังไม่แข็งแรง ถ้าโดนแดดแรง อาจจะเหี่ยวนะครับ ถ้าไม่มีน้ำ ในฟองน้ำหล่อเลี้ยงเขาครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นกล้าอายุ 6 วัน ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ครับ พรุ่งนี้นะผมจะมา ใส่ปุ๋ยต้นกล้าให้ดูนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรขั้นตอนไหนบ้างนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ